สวัสดีนะครับท่านผู้ชมในวันนี้ก็จะมา สอนวิธีการ สอนลงมอดสกายนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยครับ อืม อ่าเห็นไหมลิงก์ชื่อว่า Mega เอ็น แซด File อืม ให้เรากดดาวน์โหลดปึ๊บ นี่ไง เอฟ เอ็ม Mod Sky อืม รอสักครู่ อ่า อย่างนั้นให้เอาอนุญาตไปเลย รอเลยนะครับ โอเค อืม โอเค อืม กดตรงนี้นะ โอเค อืม อ่า นี่ไง เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาที่ เลื่อนลงมาที่แถบสถานะ นี่ กำลัง <coughs> ป๊าบ นี่ไง เสร็จเรียบร้อย โอเค เอาละ จะให้เรากดไปที่ตรงนี้นะ อ่า ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลด อืม เฉพาะฉะนั้นให้เรากด เปิดมาเลย อ่า ถ้ามันอัปเดตเนี่ยครับ เพราะว่าทำไมมัน อ่า เพราะว่าให้เราลบ ลบเนี่ยมัน มันออกไปก่อน เลื่อน เลื่อนลงมา อืม เลื่อน ไหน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  ไหน อันเก่า นี่อันเก่านี่ครับ เนี่ย อันเก่า อืม กดตกลงเข้าไป เนี่ย อ่า แล้วก็มาที่โครม ให้เรากดสามจุด แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด ไปที่นี่มาล่าอันล่าสุด อ่า เห็นไหมมันก็จะลดการติดตั้งจะจะจะโอเคบลาบลากดติดตั้งเข้าไป อ่า แล้วก็รอสักครู่เลยเลยครับ ให้เรากดเปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะจะทิ้งให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยแหละครับ อ่า อืม กดเปิดเข้าไปแต่หน้าจอ อ่า เจาะ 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 เป็นมันมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับปรุงก่อนนะครับ นี่ให้เรามานี่ อ่า กด กดตัว เอ อ้าว อันนี้เขาให้มาแล้วนะครับ โอเค เขาให้มายอดมาก เขาให้มาแล้ว โอเค เขาให้มา อุ๊ย โทรศัพท์ตก อืม
น้ำทิพย์ โพสต์ว่าช่วงนี้
หน้ามันจะอยู่ฟรีๆแหละ โอเค โอ้ย ทำไมมือ นะครับ ผมตื่นแต่ผมเพิ่งตื่นเช้า เออ นี่แหละ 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 อืม ลองเล่นดูสักสี่ โอเค นี่ไง สกาย โอ้โห สุดยอดมาก อ่า นี่ไง โอเค กด back กด back หมายความว่าคือ stop นะครับ ก็คือพักนะครับ อ่า ใครสำหรับชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย นะครับ เห็นไหม เขา เขาแต่งปุ่มมาให้เราครับ เห็นไหม เขาแต่งปุ่มมาให้ โอเค บ๊ายบาย โอ้ย เออ